และวันนี้เนี่ยวินนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านโอชามข้าวต้มแห้งนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแบบว่าข้าวต้มแห้งสูตรโบราณเลยนะคะ ทุกคนวินเนี่ยไม่เคยกินเลยแบบว่าเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของวินเลย ซึ่งน้ำราดข้าวเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าสูตรเด็ดเลยนะ ก็คือชิ้นใหญ่มากคำใหญ่มาก คือมันแบบเผือกเน้นๆเลยทุกคน ตั้งมาไว้นานแล้วนะ แต่ว่าคือเขาทำได้แบบกรอบนานมากจริงๆอะเข้มข้นมาก แต่ว่าดีแบบรู้สึกแบบมันถึงลิ้นถึงใจดี สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับวินนี่ในรายการนู๋หิว รายการที่พาทุกคนไปกินอาหารสตรีทฟู้ดอร่อยๆกันค่ะ และวันนี้เนี่ยวินนี่ก็พาทุกคนมาอยู่กันที่ร้านโอชามข้าวต้มแห้งนั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะเป็นแบบว่าข้าวต้มแห้งสูตรโบราณเลยนะคะ ทุกคนวินเนี่ยไม่เคยกินเลยแบบว่าเปิดประสบการณ์ครั้งแรกของวินเลย จะเป็นยังไงเนี่ยตามวินเข้าไปดูดีกว่าค่ะ สำหรับร้านโอชามข้าวต้มแห้ง ตั้งอยู่ที่เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ใช้เส้นทางถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าถนนบรมราชชนนี จะเจอเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ตั้งอยู่ทางด้านซ้ายมือติดถนนเลยค่ะ และอาหารก็มาเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ มาเริ่มที่เมนูแรกกันก่อนดีกว่า เมนูแรกของเราก็จะเป็นข้าวแห้ง หมูรวมเครื่องในนะคะ เมนูข้าวแห้งเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ ก็จะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด เมนูที่ 2 จะเป็นข้าวแห้งบะเต็งและซี่โครงค่ะ แล้วก็วินสั่งแบบท็อปปิ้งเพิ่มมาด้วยก็จะเป็นท็อปปิ้งเป็นแบบว่าไข่ลาวา แล้วก็เป็นกากหมูนะคะ ส่วนเครื่องเคียงต่างๆเนี่ยวินก็สั่งมาเป็นเกี๊ยวกุ้งทอด แล้วก็ ปอเปี๊ยะเผือก และเมนูสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้ฝอยนั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่ข้าวแห้งหมูรวมเครื่องในนะคะ ก็วินแบบไปแบบทำความเข้าใจมาข้าวแห้งมันจะเป็น feel แบบมันจะมีน้ำที่แบบราดข้าวใช่ไหมซึ่งน้ำราดข้าวเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าสูตรเด็ดเลยนะ พอแบบมันคลุกเคล้าผ่านข้าวเนี่ยมันก็ทำให้แบบอร่อยมากขึ้นแบบข้าวสวยข้าวหอมมะลิร้อนๆนี่เลยเดี๋ยวเราจะชิมกับไส้ก่อนเดี๋ยวเราจะชิมแบบว่ายังไม่แบบจิ้มน้ำจิ้มละกัน จะได้แบบบอกรสชาติแบบ original ทุกคนถูก ไส้เขาแบบนุ่มมากแบบว่าคือปกติอะเจอแต่แบบไส้ที่มันแบบเคี้ยวยากๆอะอันนี้ไส้แบบดีมากเดี๋ยวลองชิมอย่างอื่นในจานก่อน จะบอกว่าตอนแรกที่ทานเข้าไปรู้สึกถึงความแบบว่าแล้วเขาได้ใส่พริกไทยมาด้วยมันจะแบบพริกไทยมันจะขึ้นมาก่อนแต่ว่าชอบไส้มากเลยนะถ้าแบบในชามเนี้ยไส้นุ่มมากส่วนตัวหมูที่กินเข้าไปเมื่อกี้มีความแบบว่าหวานๆเค็มๆนิดนึงแต่ว่าอร่อยดีเป็นรสชาติแบบว่าแปลกใหม่ดีแต่ว่าถ้าบางคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยมันจืดไปหรือเปล่าก็เขาก็จะมีน้ำจิ้มมา2ตัวอย่างที่บอกไปก็จะเป็นน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยววินจะลองจิ้มกับแบบน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวก่อนว่าจะเป็นยังไง น้ำจิ้มเต้าเจี้ยว ดีมากมันจะแบบถ้าแบบอย่างที่บอกถ้าใครแบบไม่ทานแบบอะไรจืดๆอ่ะก็ใส่น้ำจิ้มได้เลยคือวินอ่ะเป็นคนแบบกินได้ทุกรสชาติอยู่แล้วแต่ว่าพอใส่น้ำจิ้มแบบเต้าเจี้ยวไปปุ๊บอ่ะรู้สึกว่ามันเพิ่มรสชาติแบบดีมากน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาจะมีความแบบว่าเปรี้ยวๆขึ้นมานิดนึงแต่ว่าถ้าใครกลัวเปรี้ยวไปคือแบบแนะนำไม่ใส่เดียวเพราะเมื่อกี้ใส่เยอะ แต่ว่าอร่อยมากรู้สึกว่าพอกินคู่กับน้ำจิ้มคือแบบ มัน work เมนูข้าวแห้งเนี่ยคือจริงๆอ่ะแบบตอนแรกก็งงนะว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงข้าวแห้งพอมาเสิร์ฟก็คือข้าวแบบข้าวเปล่าได้แหละแล้วก็ราดแล้วก็ราดน้ำซอสมาซึ่งถือว่าเป็นเมนูที่แบบว่าแปลกใหม่ดีแบบเขาดู create ชื่อแบบมาดีมากแล้วก็รสชาติก็โอเคเลยดีอร่อยมาต่อกันที่เมนูที่2ของเรานะคะเมนูที่2ก็คือข้าวแห้งบาเต็งและซี่โครงนะคะซึ่งคลุกก่อนซี่โครงเขาก็แบบว่าให้มาเยอะเลย โหพอคลุกแล้วคือแบบว่าตัวนี้คือกลิ่นหอมมากเลยนะแล้วก็ที่พิเศษเลยคือวินสั่งท็อปปิ้งมาใช่ไหมล่ะเดี๋ยววินจะแบบมาใส่ในชามนี้กันเลยนั่นก็คือไข่ลาวานั่นเองค่ะราดไปเลยอ่ะมัน feel เหมือนแบบ ข้าวไข่แบบไข่ลาวาเลยอ่ะ แล้วก็ กากหมู เดี๋ยวเพิ่มท็อปปิ้งขออนุญาตใช้มือนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวนี้จะลองกินแบบว่ายังไม่ต้องแบบราดน้ำจิ้มอะไรก่อน ว่าแบบเอ้ยรสชาติมันจะเหมือนตัวจานแรกที่เรากินไปหรือเปล่า ส่วนตัว ไม่รู้เคยไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ารสชาติชามเนี้ยมันจะมีความจืดกว่าชามแรกนิดนึง แต่ว่าพอแบบว่าโปะท็อปปิ้งเป็นไข่ลาวาแล้วก็กากหมูอะรู้สึกว่ามันเพิ่ม texture ในการกินมากขึ้นเลย แต่ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมันจืดไปหรือเปล่าอีก แล้วก็มีน้ำจิ้มอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ น้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองซึ่งเมื่อกี้ เราทานกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวไปแล้ว เราจะมาลองทานน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน พอทานน้ำจิ้มซีฟู้ดอะดีดีเลย แต่ว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะแบบค่อนข้างแบบเผ็ดนิดนึง ใครที่แบบทานเผ็ดมากไม่ค่อยได้ก็ใส่นิดนึงเข้มข้นมาก แต่ว่าดีแบบรู้สึกแบบมันถึงจิตถึงใจดี แล้วก็ใครอยากจะแบบเฮ้ยเมื่อกี้คอแห้งกินข้าวไปคอแห้งแล้ว ก็มีน้ำซุปช่วยเหมือนกัน นึกถึงน้ำซุปข้าวมันไก่ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะอ่อนกว่า มันจะแบบรสชาติมันจะ soft กว่านิดนึง ก็เหมาะกับการที่แบบคอแห้งแล้วก็กินแบบ ให้มันแบบซดซดซดให้แบบโล่งคออะไรเงี้ย มาต่อกันที่เมนูของทอดที่วินได้สั่งไปดีกว่าค่ะ ก็ภายนอกคือให้มาเยอะมากเลยนะ มาที่เมนูแรกดีกว่าค่ะ ก็จะเป็นปอเปี๊ยะเผือกทอดนั่นเอง ก็คือชิ้นใหญ่มากคำใหญ่มาก แล้วก็ปอเปี๊ยะคือแบบว่ากรอบมาก ส่วนตัวน้ำจิ้มก็จะมีความแบบว่าหวานๆขึ้นมานิดนึง แต่ว่าคือเผือกอะคือมันแบบเผือกเน้นๆเลยทุกคน คือถ้าใครชอบเผือกรู้สึกว่าแบบเมนูนี้นี่ต้องแบบเป็น the best แน่นอน แต่ส่วนตัววินคือวินอยากกินได้แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นชอบขนาดนั้น แต่คือแบบกินเผือกครั้งแรกเลยแบบว่าที่แบบเยอะขนาดเนี้ย แล้วมันก็ดีดีเลยนะ ชอบ แต่ว่ากินกับน้ำจิ้มก็จะแบบ work เพราะว่าแบบรสชาติมันจะช่วยแบบตัดกันได้ดีอะมาที่เมนูของทอดเมนูที่2นะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้ fry นั่นเอง นี่แต่ว่าเขาแบบให้เยอะทุกเมนูเลยนะน้ำจิ้มก็เหมือนกันทุกจานนะคะที่เป็นของทอด อันนี้ น่าสนใจตรงที่พอวินกัดไปอะรู้สึกถึงรสเต้าหู้เลยเพราะว่ามันจะอยู่แบบบริเวณกลางๆมันจะมีเยอะแต่พอเหมือนแบบโอเคเราเคี้ยวหมดแล้วเราก็จะแบบมาเคี้ยวส่วนที่มันเป็นตัวข้างนอกก็คือตัวเหมือนแบบด้านนอกของมันอะวินรู้สึกว่าตัวข้างนอกมันแบบคือมันเหมือน feel แบบเฟรนช์ฟรายทอดกรอบอะไรอย่างนี้เลยนะเหมือนมากแล้วพอจิ้มกับน้ำจิ้มก็คือเข้ากันแบบได้ดีมากเลย กระเด็นก็คือกระเด็นแล้วก็หยิบมาด้วยนะคือจะบอกว่าตั้งมาไว้นานแล้วนะแต่ว่าคือเขาทำได้แบบกรอบนานมากจริงๆอะแล้วก็มาเมนูสุดท้ายที่เป็นของทอดของเรานั่นก็คือเกี๊ยวกุ้งทอดนั่นเองน้ำจิ้มก็มันก็เหมือนกันแหละน้ำจิ้มอะแต่ว่าเหมือนตัวเต้าหู้ทอดกับปอปี๊เผือกเขาจะใส่เหมือนเป็นถั่ว เป็นถั่วเยอะกว่าอันนี้ก็ไม่มีเลยแต่ว่าเหมือนกันแหละ อันนี้คือเกี๊ยวอะเกี๊ยวมันหอมมันแน่นมากคือเหมือนกัดไปมันแบบไม่ใช่แบบเกี๊ยวที่มันกลวงๆอะคือเกี๊ยวที่มันอัดแน่นด้วยไส้อะแล้วกุ้งก็คือแบบรู้สึกว่าแบบอันนี้คือไม่เคยกินเกี๊ยวที่มันมีกุ้งแน่นขนาดนี้แล้วกุ้งเขาดูแบบเป็นคุณภาพที่กุ้งที่มันดีอะทุกคนไม่ใช่แบบกุ้งที่มันแบบไม่แบบมีแต่แบบอะไรไม่รู้อะแล้วคืออันเนี้ยคือเป็นแบบกุ้งเน้นๆไม่ใช่แบบวิญญาณกุ้งอะทุกคน ดีมากแล้วก็คือกรอบทุกอย่างเลยที่เป็นของทอดของเขาอะ ก็วินก็ได้กินทุกเมนูที่สั่งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยว่าแบบสำหรับวินคือแบบแปลกใหม่มากเพราะว่าแบบไม่เคยเห็นเลยซึ่งเมนูข้าวแห้งเนี่ยวินรู้สึกว่ามันก็จะมีแบบรสชาติแบบเบาๆของตัวน้ำซอสเขานะแล้วก็วัตถุดิบเขาก็คือแบบอร่อยมากคือเนื้ออะไรเงี้ยคือแบบค่อนข้างแบบละมุนเลยแล้วก็พอกินคู่กับน้ำจิ้มก็คือตัดรสกันได้ดีมากรู้สึกแบบชอบน้ำจิ้มแบบที่ชอบนะชอบน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเขาแบบชอบมากรู้สึกแบบกินคู่กันกับข้าวแห้งแล้วคือแบบอร่อยเลยส่วนของทอดต่างๆคือจะบอกว่าเห็นเนี้ยคือชิ้นใหญ่แบบทุกชิ้นจริงๆคือสั่งมาแค่จานเดียวก็คืออิ่มแล้วแต่ส่วนตัวคือแบบรักกุ้งเกี๊ยวกุ้งทอดมากเพราะกุ้งเขาแบบแน่นมากแล้วก็ตัวเต้าหู้ฟรายน่ะก็คือชอบพอ texture เต้าหู้ก็คือชัดแล้วก็ตัวแบบแป้งข้างนอกก็คือกรอบเหมือนเฟรนช์ฟรายเลยแล้วก็ตัวปอปี๊เผือกจริงๆคืออร่อยนะแต่ส่วนตัววินอะวินรู้สึกว่าไม่ได้แบบเป็นสายแบบชอบกินเผือกขนาดนั้นถ้าใครชอบก็คือวินรู้สึกว่าต้องชอบมากแน่ๆเพราะเผือกเขาแบบแน่นมากแน่นจริงๆส่วนตัวข้าวคือก็แบบ love แต่ว่า I love น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสุดกินกับข้าวแล้วคือมันเข้ากันมากสำหรับใครที่ชอบกินข้าวต้มแห้งนะคะ ก็สามารถมากินได้ที่ร้านโอชามข้าวต้มแห้งเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบร้านข้าวต้มแห้งสูตรโบราณจากรุ่นอาม่าเลย จะบอกว่าร้านนี้เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่แบบที่วินสั่งมานะ ที่วินดูเมนูแบบโหเขามีแบบเยอะมากๆ หลายอย่างมากๆ ใครที่ชอบก็สามารถตามวินมากินได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของวินนี่แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามวินนี่ได้ใหม่ในรายการนู๋หิวทางช่อง RUSH Stories ได้ที่นี่ที่เดียวค่ะ